ที่คนคิดถึงพลเอกประยุทธ์เนี่ย
อืม
คือทางนั้นเวลาเขาแจกเงินเนี่ย เขาก็ไม่รีรอแจกไปเลยนะผ่านเงินสดๆโอนกันให้เห็น <laughs> ใช่ไหม
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะไร่ละ1,000 บาทนะเขาก็โอนไปให้เลยไม่ต้องผ่านขั้นตอนอะไรให้ยุ่งยาก
ครับ ครับ
กระเป๋าตังคนละครึ่ง
ครับ
ก็โอนไปให้นะก็จ่ายกันออกกันคนละครึ่งคือวิธีการในการทำงาน ที่จะแจกเงินชาวบ้านเนี่ย
ครับ
พลเอกประยุทธ์เนี่ยเขาแจกเร็ว แจกจริงแล้วก็แจกถึง
ครับ
ใช่ไหม แต่อันนี้จะบอกว่าจะแจกเป็นหมื่นเนี่ย10 เดือนแล้วยังไม่รู้ไปถึงไหนเลย
มันก็เลยเกิดข้อเปรียบเทียบแบบนั้นอาจารย์
เกิดข้อเปรียบเทียบและวิธีการทำงาน คือไอ้เงินดิจิทัลเนี่ยเราฟังหลักการแล้วมันดูคือมันดู modern มาก
อืม
ใช่ไหมแล้วมันไม่สอดคล้องกับภาวะของสังคมไทยในภาพรวม
ครับ
เพราะคนในสังคมไทยในภาพรวมเนี่ยมันมีทั้งคนแบบรุ่นใหม่แบบเก่งเนี่ยก็รู้เทคโนโลยี
ครับ
รุ่นเก่าแบบผมเนี่ยก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกขนาด
ครับ
อยู่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ยังทำมันไงสู้รุ่นเด็กไม่ได้เลยแล้วก็เราลองไปคิดดูชาวบ้านชาวช่อง
ครับ
ที่เขาอยู่ชนบทเนี่ย จะเงินดิจิทัล
ครับ
แล้วหากใครมันจะทำได้ทำเป็นเนี่ยมันคือเพิ่มความซับซ้อนความยากในการเข้าถึง
ครับ พอพูดคำว่าดิจิทัลมันก็ดูยากสำหรับบางคนนะอาจารย์
โอ้สำหรับคนจำนวนมากเลยเราอย่าคิดว่าคนไทย65
สำหรับ อา อา
ล้าน 70 ล้านคนเนี่ยจะมีโทรศัพท์มือถือแล้วก็เล่นกันเป็น
ครับ อืม
นะ แม้กระทั่งการอะไรล่ะเข้าไปสมัครเนี่ยลงทะเบียนเนี่ยต้องให้ลูกให้หลานทำทั้งนั้นแหละ
อืม
นะทำเองไม่เป็นหรอกนะเพราะมันดูแล้วมันซับซ้อนแล้วก็ตาเวลามองเนี่ยคนแก่มันมองไม่ใช่ค่อยเห็นนะ
ครับ ครับ
อันนี้คือปัญหาเรื่องความซับซ้อนแล้วเกินไป
ครับ
ในบริบทสังคมที่ มีความหลากหลายของการเข้าถึงเทคโนโลยีที่ยังไม่ได้
ครับ
เป็นการเข้าถึงแบบ เท่าเทียมกันทั้งหมดเนี่ยนะนี่คือปมปัญหาของรัฐบาลเศรษฐาที่ผ่านมา ซึ่งจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังเราก็ไม่รู้แต่ว่าในแง่แค่วิธีการเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็กินขาด
อืม
พูดกันแบบตรงไปตรงมาคนก็ลอง
ครับ
คิดถึงพลเอกประยุทธ์สิเพราะตอนนี้ถ้าเป็น ถ้าแจกเงินเนี่ยง่ายๆเลย แจกเงินให้เข้ากระเป๋าตังค์เนี่ย
ครับ
นะเอาแบบคนละครึ่งก็ได้แต่ว่าอันนี้เขาไม่ทำไงเพราะถือว่าเป็นการเลียนแบบใช่ไหม ก็เข้าเงินเข้าไปชาวบ้านก็จับจ่ายใช้สอยกันไป จะกำหนดหลักเกณฑ์อะไร
ครับ
ไม่ให้ซื้อเซเว่น เพราะสมัยคนละครึ่งก็ซื้อเซเว่นไม่ได้ใช่ไหมรู้สึก แต่อันนี้เนี่ย หมื่นเนี่ยซื้อได้หมด
ครับ
อันนี้เราก็จะเห็นเส้นทางการเงินที่มันจะไปไหน ไอ้เส้นทางการเงินเงินดิจิทัลเนี่ยนะ มันไปที่พวก convenience store
อืม
ทั้งหลาย เป็นหลัก
ครับ
ไอ้แม่ค้าขายหมูปิ้ง ขายหมูเขียงในตลาดขายไก่สดในตลาดเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะได้รับประโยชน์จากเงินนี้เนี่ยมีน้อยมาก
ครับ
นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันจะเกิดภาพแบบนี้ สมมุติว่าเก่งขายข้าวมันไก่ใช่ไหม
ครับ
ไปซื้อไก่ สั่งมาจากตลาดดีๆนะพอเงินดิจิทัลมาเนี่ย สั่งจากตลาดไม่ได้แล้วนะ ต้องไปสั่งจากไอ convenience store หรือ superstore ทั้งหลาย
ครับ
เพราะว่าพอไปสั่งเนี่ย ไปจ่ายเงินดิจิทัลเขา เขาก็ยังขึ้นเงินไม่ได้ไอคนขายไก่
อืม นี่คือประเด็นสำคัญนะอาจารย์
อ่า
มีสื่อไปสัมภาษณ์แม่ค้าที่ขายไก่จริงๆเขาบอกไม่อยากรับนะ
อ่า
ไม่อยากเข้าโครงการ
อืมอืม
คือมันต้องรอเงิน
ต้องรอเงินแล้วคนหาเช้ากินค่ำจะรอเงินที่ไหนอ่ะ
คือกระแสเงินสดสายป่านเขาไม่ได้ยาวถูกไหมอาจารย์
อ่า ใช่ใช่เพราะฉะนั้นคนก็จะหันไปซื้อไก่สดจาก ไอ้ห้างทั้งหลายแทน
อืม
ผลกระทบไอ้ยอดขายของแม่ค้าตลาดสด หรือว่าสินค้าที่ขายในตลาดทั้งหลายเนี่ยของเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ ไม่มีคนซื้อ หรือแม้กระทั่งเราซื้อผักเนี่ย
ครับ
เราเมื่อก่อนเราอาจจะไปเดินซื้อที่ตลาด
อืม
ใช่ไหมตอนนี้เนี่ยซื้อที่ตลาดมันไม่ได้
ครับ
นะชาวบ้านเขาไม่รับ
อ๋อ
นะเขาไม่มี ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นผู้ขายนี่
ก็จะไปเข้า
เราก็ต้องไปซื้อห้างใหญ่
ห้างใหญ่ อ้อ
ยอดขายผักของชาวบ้านก็ลดลง
ครับ
นี่แหละผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมา ปัญหาใหญ่